สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องตัวของอ่าไรเดอร์นะครับที่อ่าในกลุ่มอ่าในเพจของสมุทรปราการนะครับ เขาโพสต์ว่า เจ้าหน้าที่ห้ามไรเดอร์จอดบริเวณ ข้างข้างหน้าห้างสำโรงนะครับ ก็อันนั้นจะเป็นอิมพีเรียลสำโรง นะครับ หากไรเดอร์จอดมาจอดทำการล็อกล้อทันทีโดยให้ไปจอดด้านหลังห้างแล้วเดินมารับของฝ่ายไรเดอร์กล่าวหาค่อนข้างไกล ไม่เห็นใจคนทำมาหากินทั้งที่แต่ก่อนก็จัดกันตรงนี้ ขอให้ทุกฝ่ายหาทางออก คือถามว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยเฮียก็เคยไปรับนะ แต่ช่วงช่วงโควิดก็คือไปจอดข้างหน้าถูกปะแล้วก็ไปนั่งรอหน้าห้าง ช่วงหลังก็ยังก่อนรอบเดือนที่แล้วก็ไปอยู่แถวนั้นอยู่ก็จอดข้างหน้าแหละเพราะว่าอะไรข้างหลังอ่ะ ถามว่าไกลไหมไกลไกลมากนะครับ ก็พอๆเป็นท่านเวิร์ ไปจอดใต้ดินแล้วขึ้นไอ้นั่นไปถูกปะหรือหลาย ๆ ห้างที่ ที่เป็นแบบนี้ นะครับ อย่าง อ่า ห้างที่ดีๆก็ก็มีหลายห้าง นะครับ บางห้างเนี่ยช่วงโควิดก็ให้เรา ไปจอดได้เลยถูกปะพอมันหมดโควิดปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มจัดสรรพื้นที่ให้ อย่างเช่นเมเจอร์ เมเจอร์เนี่ยแต่ก่อนไอ้ตรงข้าวผัดปูมันจะจอดได้ถูกปะตอนหลังเขาเคลียร์น่าจะมีคนมาเช่าพื้นที่เพิ่ม ก็ไปจอดที่อื่นนะครับ ปัญหาหลักๆเนี่ยเฮียมองว่าไอ้ตรงหน้าสำโรงเนี่ยด้านหน้าของมันเนี่ยตรงส่วนนั้นถ้าจอดกันเยอะมากๆเนี่ยคนที่จะเดินสัญจรผ่านไปผ่านมามันเดินลำบาก เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทางออก ของ อ่าตรงนั้นน่าจะเป็นทางเข้าหรือทางออกเนี่ยนะของรถยนต์ แล้วก็บางทีอ่ะก็ต้องย้อนมาเพื่อจะมาจอดข้างหน้าถูกปะซึ่งจริงๆแล้วอยากจะให้ทางห้าง Imperial เนี่ย นะครับทำเครื่องหมาย สัญลักษณ์เลย นะครับ ว่าให้ไปจอดตรงไหนเสร็จแล้วหาจุดจอดให้มันเป็นกิจจลักษณะให้มันแบบประมาณว่าอยู่กึ่งกลางอ่ะเนาะอยู่ตรงกลางระหว่างที่ถ้าเดินจากตรงนี้ไปแล้วไปร้านนี้ แล้วอยากให้ทำ อ่าเป็นบอร์ดขึ้นมานิดนึงนะครับว่าร้านตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนตรงไหนถูกไหมอยากให้ทำเพราะว่า เฮียเชื่อว่า คนที่มาเช่าร้านอ่ะคุณมีแปลนอยู่แล้ว มีอยู่แล้วกูรู้มึงมีแปลนกูรู้กูเคยทำกูเคยฝึกงานที่ที่ห้างมาก่อน สมัยก่อนเคยฝึกงานที่ห้างมาก่อน มันจะมีแปลนเลยแหละว่าห้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยากให้ อะไรที่มันเข้าใหม่ออกมาเข้าออกอะไรเงี้ย อยากให้อัปเดต แล้วก็ทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดให้นิดนึง อย่าลืมนะครับ ช่วงโควิดอ่ะพวกคุณง้อพวกเรามาก พวกคุณอยากให้พวกเราอ่ะ ไป ห้างอ่าไม่ใช่ ร้านในห้างก็ต้องการไรเดอร์ ห้างต้องการ ร้านค้าเพื่ออะไรเพื่ออยากได้ค่าเช่าไปจ่ายเงินให้กับพนักงานของพวกคุณ ให้พื้นที่มันไม่ว่างถูกปะ ทุกอย่างมันเป็นทอดๆร้านค้าต้องการไรเดอร์ถูกไหมไรเดอร์ต้องการลูกค้ามันก็จะเป็นทอดๆไปแต่อยากให้มันอยู่กึ่งกลางนิดนึง นะครับแล้วอย่าลืมนะครับไรเดอร์เนี่ยไม่ได้วิ่งเฉพาะในพื้นที่ของคุณมันจะมีไรเดอร์นอกพื้นที่มาอย่างผมไปอย่างเงี้ยบอกเลยว่ากูไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนถ้าไม่ได้ถามไรเดอร์ด้วยกัน ก็ต้องโทรหาร้าน ถูกปะชั้น G บางที่ชั้น B เรียกแบบนี้อันนี้ชั้น G อันนี้ชั้นหนึ่งชั้นสี่ไม่มีมากอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้คือพอคุณทำป้ายเนี่ยบนไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วนู่น อิมพีเรียลสำโรงอ่ะลึกนะลานจอดแม่งโคตรลึกเลย ไปทะลุติดกับอ่าทางรถไฟสายเก่าด้านหลังอ่ะโคตรลึกเลยแบบ อยากให้ทำป้ายให้มันชัดเจนเสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคุณอาจจะให้ไรเดอร์เข้ามา ทุกๆหนึ่งชั่วโมง จอดฟรีก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะมาจอดแล้วมันนั่งพักแล้วก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือการ มาทำทิ้งขยะตรงนั้นอ่ะยิ่งจอดเยอะเท่าไหร่ยิ่งคนมานั่งเท่าไหร่เป็นเป็นพวกก้นบุหรี่อ่าแก้วกาแฟขนมกล่องข้าวกล่องข้าวก็อาจจะทิ้งอ่ะเนาะแต่ส่วนมากก็จะเห็นก้นบุหรี่ เอ็ม ร้อยนะครับ กาแฟกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแอบแอบวางแล้วก็เดินหนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือลืมอะไรอย่างนี้นะครับปัญหาเนี้ยมันก็เลยทำให้ หลายๆหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาเลยจำกัดไม่ให้จอด หรือให้ไปจอดอย่างเซ็นทรัลเวิลด์แต่ก่อนจอดด้านหลังไอ้ตรงนั้นน่ะแต่ก่อนมันจะเป็นที่จอดรถบัส หรือจอดเออส่วนส่วนมากจะเป็นที่จอดรถบัสซึ่งโควิดมาปุ๊บเนี่ยมันไม่มีรถบัสอยู่แล้วเขาก็เลยให้จอดตรงนั้นพอโควิดมันหมดไปเริ่มซานักท่องเที่ยวมารถบัสมันก็เริ่มเข้ามาก็ให้ไรเดอร์มาจอดข้างล่างแทนก็ ช่วงช่วงแรกๆก็ให้ไปปั๊มบัตรช่วงนี้ไม่ต้องปั๊มแหละฟรีหนึ่งชั่วโมงถูกปะก็ฟรีไปสิถูกปะมันไม่มีใครมานั่งใต้ดินหรอกไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกจริง ถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆอะไรเดอร์กูก็ร้อนบอกเลยกูก็ร้อนกูก็ร้อนเป็นกูก็อยากนั่งในร่มเหมือนกันเวลากูจะกดงานทีเนี่ยกูก็ต้องนั่งไปนั่งใต้ต้นไม้ไปเข้าเซเว่นมั่งไปนั่งหน้าโลตัสมั่งเพราะอะไรกูร้อนไม่ใช่ว่ากูส่งงานแล้วกูได้งานเลยไม่ใช่ กูก็ต้องหางานต่อถูกปะก็บางทีก็ต้องเห็นใจ ไรเดอร์อย่างพวกเราก็ต้องเห็นใจ ในพื้นที่ด้วยเพราะว่าบางคนน่ะไปทำพื้นที่ของเขาสกปรกบางทีเนี่ยโอ้โหเอากระตรงกระติกเสือเสิร์ฟไปวางเสร็จแล้วเนี่ยบางทีอ่ะ ลุกไปไอ้คนเก็บก็ดีไปไอ้คนไม่เก็บเนี่ยมันมันปลิวมั่งมันกระจายไปตรงนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำให้เขาอ่ะ มีความรังเกียจไรเดอร์ถูกป่ะมีความที่ว่าต้องจัดสรรให้มันอย่างอิมพีเรียลเนี่ยเฮียบอกเลยว่าอยากให้ทุกทุกห้างเลยดีกว่า ทำป้ายให้ชัดเจนเลยว่า มอเตอร์ไซค์มันต้องเข้าทางเดียวถูกปะมอเตอร์ไซค์ต้องเข้าทางรถยนต์ทำป้ายชัดเจนเลยว่าไรเดอร์วิ่งไปทางนี้นะไปทางนี้นะตรงนี้จอดตรงนี้เลย แล้วให้บอกรปภเวลาผลัดเปลี่ยนเวรเนี่ยหรือเปลี่ยนบริษัทรปภเนี่ยกูเข้าใจว่าเปลี่ยนบริษัทรปภย้ำนิดหนึ่ง ถ้ามึงเป็นอ่าพนักงานอยู่เป็นหัวหน้าอยู่ที่คุมรปภนั้นก็ควรจะย้ำทุกทุกครั้งที่เปลี่ยนบริษัทรปภหรือย้ำทุกทุกครั้งที่เปลี่ยนผลัดรปภ เจอไรเดอร์ชี้ให้เขาไปจอดตรงนั้นเจอไรเดอร์ชี้ให้เขาไปจอดตรงนี้เออบอกเขาไปเลยย้ำชัดๆทุกห้างเดี๋ยวนี้มีไรเดอร์ทั้งนั้นไม่มีใครไม่มี อย่าลืมนะครับที่เฮียบอกไปลูกค้าต้องการไรเดอร์ไรเดอร์ต้องการร้านค้าห้างสรรพสินค้าต้องการร้านค้าเหมือนกันถูกไหมไม่มีร้านค้าขายของไม่ได้ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย พอขายของไม่ได้ไปบอกร้านอื่นมาว่าไม่ต้องเช่าสิ กูเนี่ยมาขายครึ่งปีแล้วแม่งขาดทุนเนี่ยจ่ายแต่ค่าเช่ามึงจะมาเช่าทำไมถูกปะบอกกันปากปากไม่มีใครมาเช่าถูกไหม ห้าง ห้างร้านตอนนั้นก็โล่ง ถูกปะถึงเวลา บางบางพื้นที่เนี่ยบางห้างเนี่ยตอนโควิดให้ไปจอดได้นะเว้ย พอหมดโควิดแม่งเก็บตังค์ กูถามหน่อยว่า กูเนี่ย กูจะไปเก็บตังค์ลูกค้าได้ไหมไม่ได้กูจะไปบอกลูกค้าว่าห้างเนี้ยเขาเก็บตังค่าจอดกูต้องไปหาที่จอดบางทีก็จอดกลางสี่แยกก็ต้องลุ้นว่าตำรวจแม่งจะมาล็อกล้อหรือเปล่าถูกปะกูจะไปจ่ายสิบบาทเพื่ออะไรอ่ะ แต่ว่าบางทีก็ต้องเสี่ยงอะเนาะเพราะว่าไม่งั้นแม่งก็ อ่าโดนล็อกล้อนะครับยังไงก็ถ้าห้างหรือ ใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจในการจัดการเรื่องที่จอดรถมอเตอร์ไซค์สำหรับไรเดอร์เนี่ย ไรเดอร์ทุกคนมีกล่องส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีกล่องมีน้อยมากที่จะไม่มีกล่อง อันนั้นก็พวกวิ่งพาร์ทไทม์ก็จะไม่ค่อยใส่กล่องอะไร มีชุดมีให้เห็นอยู่แล้วถูกป่ะก็ แน่นอนนะครับหนึ่งชั่วโมงก็ว่ากันไปหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงว่าไปเลยจบเฉพาะที่จอดมอเตอร์ไซค์ไปเลยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงจบ ถูกปะไอคนที่มาเที่ยวห้างก็จ่ายไปถูกปะถ้าเกินสองชั่วโมงเขาก็จ่ายไป ถูกปะบางทีอ่ะแม่งทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูกูขับรถยนต์มาฟรีหนึ่งชั่วโมงแต่กูเอามอเตอร์ไซค์มากูเสียสิบบาท เพื่ออะไร คืออะไรถูกปะจอดจอดปุ๊บกูเสียกูเก็บตังค์เลยเพื่ออะไรวะกูก็งงว่าเอ้าแล้วรถยนต์น่ะ รถยนต์พื้นที่แม่งก็เยอะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยแม่งมาสมมติว่า แม่งมา พื้นที่แม่งน้อยกว่า จัดสรรดีๆเนี่ยแม่งจอดได้กันเยอะแยะเลย ถูกปะเออก็งงว่าเออทำไมบางทีอ่ะกูไปจอด นะ เนาะน่าคิดเหมือนกันเนาะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ายังไงก็ขอให้มันมีทางออกละกัน ห้างก็ต้องเห็นใจไรเดอร์ไรเดอร์ต้องเห็นใจห้างเห็นใจตำรวจนะครับเพราะว่ามันต้องมีคนร้องเรียนแน่นอน ไม่งั้นเขาจะ ไม่มาไล่ นะครับโอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ